กราบท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องสถาบันวิชชารามทั่วโลกค่ะ ชื่อจุฑามาศ วอล์เกอร์อายุ51 ปี เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตร6 เดือนและ7 ปี ตอนนี้เป็นชั้น อริยปัญญาตรีชั้นปีที่1นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งการบ้าน ไม่ทราบพี่ออน ไม่ทราบพี่ออนเห็นภาพที่หนูส่งไปให้ไหมคะหนูอยากส่งการบ้านที่เป็นกสิกรรม
ได้ค่ะเดี๋ยว
ชื่อนะคะตั้งชื่อให้พืช วรรณเก้าบ้านฉันคือไม่ได้ปลูกเองค่ะอันเนี้ย <laughs> คือมีมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ คือจะพูดถึงว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้ปลูกเองแต่ว่าด้วยความเป็นวรรณเก้าของเขาเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้คือเก็บแล้วแตกทานได้ตลอด เลยอะไรเงี้ยค่ะโอ้ขอบคุณค่ะพี่ออนมาแล้วอันนี้ก็กล้วยนะคะ ไม่ได้ปลูกเองเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าด้วยความเป็นวรรณเก้าเราก็ได้ประโยชน์จากเขา มีภาพต่อไปไหมคะ อันนี้เป็นฝรั่งค่ะ ไม่ทราบว่าปลูกมานานแค่ไหนแล้วนะคะต้นนี้คือเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะไปที่อเมริกาแล้วกลับมาเขาก็ยังอยู่ค่ะก็เนี่ยค่ะด้วยความเป็นวรรณเก้าของเขาก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากเขาอยู่ทั้งใบทั้งผล อันนี้เป็นต้นมะขามค่ะมะขามใหญ่หน้าบ้านตอนนี้ก็ฝนตกมาบ่อย ก็มี เขาก็มียอดก็ได้ใช้ประโยชน์จากยอดจากดอกของเขานะคะไปทำแกงไปทำต้มยำก็ใส่ รสเปรี้ยวของเขาอะค่ะที่เป็นรส พิษเย็นนะเนาะอันนี้คือน้อยหน่าค่ะ ก็ปลูกอยู่ไม่รู้กี่ปีมาแล้วแต่ก็ยัง เพียงแค่ตัดคือตัวเองแค่เก็บกินนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นพ่อสมัยก่อนพ่อเขาก็จะแต่งกิ่งด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นขนุนค่ะ ขนุนนี่เข้ายังไม่ถึงต้นค่ะเพราะว่าเขามีอะไรบล็อกอยู่ก็เลยได้มาแต่ใบเขาก็ยังมีลูกอยู่อันนี้ต้นมะพร้าวค่ะ มะพร้าว อันนี้ต้นอะไรนะ อ๋อตะกี้ต้นมะกอกค่ะมะกอก ต่อไปเป็นต้นชะพลู อันนี้มีฤทธิ์ร้อนนะคะ อันนี้สาบเสือค่ะ สาบเสือ งามมากเลยค่ะขึ้นเองอันนี้ขอสารภาพนะคะไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรค่ะ แต่เขาก็งามมากแต่แม่บอกว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นสมุนไพรที่ก็หอมค่ะ แต่ตัวเองก็ยังไม่เคยทานค่ะ
ขมิ้นเนาะ เหมือนขมิ้น ใบ
ไม่รู้ว่าต้นอะไร
ใบเหมือนขมิ้น
ค่ะใบเหมือนขิงใบเหมือนข่าแต่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบอ ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะพี่ออนเมื่อกี้น่ะ
บอนค่ะ บอน
มันไม่ใช่บอนเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะมันคืออะไรคะเผือกค่ะเผือกเผือกค่ะเผือกค่ะ
เปลือกเหรอคะ
ค่ะมีเผือก ไม่ได้ปลูกเขาก็ขึ้นมาเรื่อยอันนี้เป็นตำลึงค่ะด้วยกันยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งผลดียิ่งโอ้อันนี้ก็คือมะเขือพวงค่ะมะกรูดใช้สารพัดเลยค่ะตั้งแต่ใบตั้งแต่ผิวน้ำ อันนี้ดอกกระเจียว อยู่ที่ชัยภูมิมีดอกกระเจียวอันนี้เป็นอ้อยค่ะ พืชรสหวานที่มีฤทธิ์เย็น ตะไคร้ อันนี้เป็นขิงค่ะ ขิง กระชาย พลู มะละกอ ย่านาง ชะอม ค่ะ อันนี้เป็นหญ้าปราบใบมน ตามดังสมุนไพรอยู่ทุกวัน อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้ ทราบชื่ออยู่แต่นึกไม่ออก อันนี้เป็น
ไมยราบ
มายาราบค่ะ มายาราบยักษ์ไหมคะอย่างนี้ อันนี้เป็นมะยมค่ะอันนี้เพิ่งปลูกอันนี้คือเพิ่งปลูกแต่ก็ทราบว่าเขาจะแบบเป็นยืนต้นเนาะอันนี้ที่ข้างหลังคือ ดอกอัญชันค่ะข้างหน้าคือต้น นางรัก อันนี้คือที่เล็กๆคือต้นมะละกอค่ะเพิ่งปลูกเมื่อวานแล้วก็ข้างบนด้านซ้ายมือบนก็คือต้น ตำลึง ยิ่งเก็บยิ่งแตกเหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือต้นไผ่ ค่ะ อันนี้ก็อัญชันค่ะข้างหลังก็คือมะเขือเทศอันนี้ก็เป็นหญ้าปราบใบมนค่ะ มะม่วง อันนี้กระถินค่ะ กระถิน มะนาวค่ะปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์อันนี้คือต้นขี้เหล็กค่ะ เมื่อวานได้ทานแกงขี้เหล็กก็เลยเก็บภาพเลยค่ะ นะคะ ขี้เหล็ก ย่านาง เก็บไปเขาเยอะค่ะก็เลยเหลือแต่แบบว่า อันนี้เป็นจากที่เก็บมาค่ะก็เลยเก็บภาพไว้ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หมดภาพแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะขอบคุณพี่ออนค่ะ โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะเท่าที่เก็บภาพได้ ต่อไปจะขออนุญาต ส่งการบ้านเรื่องการพึ่งตนเองค่ะ คือมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะคะ อันนี้ค่ะคือ กำลังจะพูดถึงชุดดีท็อกซ์ค่ะคือตัวเองเป็นคนชอบทำดีท็อกซ์คือจะทำประจำทุกวันและทีนี้ ภูมิใจมากที่ฟังท่านอาจารย์แล้วก็ตอนนี้ทำชุดดีท็อกซ์เองได้แล้วหลังจากที่ซื้อมาแล้วก็เก็บ สายนะคะแล้วก็ฝาเกลียวแล้วก็คลิปเนี่ยค่ะ คือตอนนี้ก็เพิ่งได้ทำเมื่อเช้าคือได้ไปเดินที่ร้านขายตู้ปลาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าโอ้ท่านอาจารย์เคยบอกว่าที่ร้านขายตู้ปลาเขามีขาย สายเนี่ยค่ะ ก็เลยได้ไปซื้อมาแล้วก็ใช้วิธีเจาะรูข้างๆที่ท่านอาจารย์เคย บอก คือใช้เข็ม นะคะแล้วก็ไปลนกับไฟแล้วก็มาเจาะข้างๆนี้ทำให้เขามีรูคือก็จะมีรูออกสองข้างคือปลายสายกับด้านข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะโอเคอันนี้จบไป แล้วทีนี้ขออนุญาตส่งการบ้านเรื่องการออกกำลังกายด้วยนะคะ คืออย่างที่ทราบว่า ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะที่ตัวเองส่งการบ้านครั้งก่อนนู้น ที่ ไม่สบายค่ะ เพราะว่า มาคิดได้ว่าโอ้ตัวเองผิดศีลนี่นา คือเมื่อก่อนก็จะเป็นคนที่ เวลาไม่สบายหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ จะเป็นคนที่คิด กลับไปดูว่าเอ๊ะเราทำอะไรหรือเปล่าเราทำอะไรที่มันทุศีลอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ทราบว่าตัวเองก็ผิดศีลขอโทษขออภัยขออโหสิกรรม เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะแบบว่า ยกยอดไปที่ให้ความ ให้น้ำหนักทางด้านจิตใจเป็นแบบแรกเหมือนท่านอาจารย์บอกเนาะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองอ่ะคือให้น้ำหนักไปด้านจิตใจเสร็จแล้ว ทำแล้วขอโทษขออภัยแล้ว ขออโหสิกรรมแล้วแล้วก็วางเฉยคือเหมือนกับแบบว่าปล่อยวางไปเลยโดยที่ไม่ให้ความสำคัญด้านการออกกำลังกายที่เราก็ต้อง มา ออกกำลังกายด้วยนะไม่ใช่ว่าขอโทษขออโหสิกรรมแล้วมันจะเสร็จไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือเคยทำแล้วเป็นแบบนั้นก็หายได้แต่คราวนี้ไม่ใช่นะคะคราวนี้คือก็เห็นความสำคัญ ชัดแจ้งกับตัวเองว่าอุ้ยมันต้องออกกำลังกายสิ คือมันมีเหตุการณ์ว่าพอเรา ไม่สบายแล้วสักพักหนึ่งค่ะคือจะใช้ การยาเม็ดที่1 ถึง 5นะก็ใช้แล้ว ยาเม็ดที่เป็นอาหารก็ใช้แล้วเรื่อง8เรื่อง9ก็ใช้แล้วแต่เม็ดที่6เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยตัวเองนี่ยังเตาะแตะมากคือตั้งศีลอยู่แต่ก็ตั้งศีลที่แบบว่ามันคือมันง่ายๆเสร็จแล้วก็ ไม่ใส่ใจเท่าที่ควร กิเลสก็จะบอกว่าอ๋อเราไม่มีเวลามั่งอะไรมั่งแล้วแต่เรื่องของกิเลสนะคะก็ตามกิเลสไปเรื่อย แต่พอเมื่อ2 วันก่อนค่ะ ร่างกาย คือทำมาทุกอย่างแล้วแล้วตัวเองทำไมมันรู้สึกมันยังทรงๆบางทีมันก็รู้สึกว่ามันสุดๆก็เลยตัดสินใจค่ะตื่นเช้ามากดจุด โยคะลมปราณ กดจุดลมปราณแล้วก็ทำโยคะ คือ เส้นที่แขน6เส้นแล้วก็เส้นที่ขา6เส้น พอเท่านี้ค่ะทำไปทำมาซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็รู้สึกถึงอาการที่ร่างกายค่ะจากที่เขาร้อนๆนะคะ ร้อนๆเหมือนกับร่างกายเขาพยายามจะขับพิษออก แล้ว เหตุเพราะว่า ลมปราณเราไม่ทะลุทะลวง ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เกร็งค้างแล้วก็ตึงแข็งปวดมึนชาเหมือนที่พระอาจารย์พูด ทีนี้พอตัวเองทำได้อย่างนั้นน่ะมันก็รู้สึกถึงได้ ว่าอาการที่เป็นมันก็ทุเลาลงแล้วก็ อาการที่ตัวร้อนนะคะขนาดตัวร้อนก็หายไปได้ ก็เลยทำให้เหมือนแบบโอ้ทุกหายฉับพลันอาการที่เป็นเหมือนแบบจะไม่ต้องพึ่ง ยาเม็ดอื่นนะคะเหมือนที่เคยคือตัวเองก็ต้องไปทำนู้นไหมต้องทำนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าละเลยเรื่องการกดจุดลมปราณ คือเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ตัวเองชัดแจ้งกับตัวเองว่าอ๋อเราต้องใส่ใจมาก มาก ต้องให้ความสำคัญมากๆ กับที่เราให้ความสำคัญด้านอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องให้รู้แจ้งแล้วก็ต้องบอกตัวเองแล้วก็ขออนุญาตตั้งศีลกับ พระเจ้าท่านอาจารย์คุณรู้แล้วก็หมู่กลุ่มนะคะพี่น้อง ขอให้ตัวเอง <laughs> จะตั้งศีล เพื่อที่จะทำ กดจุด ลมปราณโยคะ อย่างน้อยคือที่แขนที่ขาให้ได้ครบทุกวันค่ะ สาธุค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อนุโมทนาค่ะอาจุฑามาศเป็น ยาเม็ดหลักที่สำคัญเลยค่ะ
ใช่
อนุโมทนากับการที่เราตั้งศีลนะคะ การต่อสู้ พอพวกเราอยู่ในศีลนี้พวกเราจะทำได้ดีนะคะ
ค่ะใช่
ก็ให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวค่อยมาส่งผลกันอีกทีนึงว่าเราตั้งศีลแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ดูภาพของการพึ่งตน
ค่ะ
การทำกสิกรรมที่ เรียบง่ายนะคะเรียบง่ายพืชผักหลายชนิดก็คือเขาก็เปิดเขาก็เกิดของเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาได้รับการดูแลการปลูกมาก่อนหน้านั้นแล้วตอนนี้ก็คือช่วงรับผลผลิตนะคะค่ะ พอดูแล้วพี่น้องก็จะคิดเทียบแล้วอยู่ข้างบ้านเราก็มีบางทีอยู่ข้างทางก็มีนะคะอย่างเช่นสาบเสืออย่างเงี้ยบางที่มี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเยอะเลยค่ะที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนของแต่ละที่ แต่ว่าบางที่ก็ขาดนะคะบางที่ก็ขาดมีพี่น้องที่ไม่มีต้นแบบนี้ก็มีเหมือนกับเยอะอยู่ที่หนึ่งบางทีก็มีน้อยอยู่ที่หนึ่งได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะขอ สอบจบได้ไหมคะ
อ๋อ ต้องเทคเดี๋ยวแจ้งแล้วก็คีย์ข้อมูลมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งพี่นกจะเช็คอีกทีหนึ่ง น้องกุ้งจะบันทึกไว้แต่ว่าก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าตอนเราสมัครรุ่นไหนนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง มาเตรียมตัวอยู่ที่โคราชเพื่อที่จะเดินทางไปภูผาค่ะจะได้ไป airport ที่ขอนแก่นสะดวกค่ะ ก็
อ๋อ เตรียมเนิ่นๆมากเลยนะคะไปอยู่เป็นกี่วัน
เยอะ มาก ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรามา